กราบนมัสการท่านสมณะที่เคารพอย่างสูงครับ กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงครับ กราบคารวะครู ทุกท่านครับ เจริญธรรมสนุกดีพี่น้องทุกท่านครับ นี่ขอโอกาสส่งการบ้านเมื่อวาน มันมี คือลูกน้องตากข้าว ประมาณ2ท่านหรือ3ท่านนี่แหละ แต่ปรากฏว่าลูกน้องก็ตากของเจ้าของด้วย แล้วก็ตากของเราด้วย คือปกติเราไปก็จะเห็นว่าเขาก็ทำงานให้เรา แต่เมื่อวานพอผ่านไป คือเขาไม่ได้อยู่ในหน้างานของเราแต่ไปอยู่ของเขา เขาก็บอกว่าหลวงพี่ วันนี้ ขอไปตักข้าวผมก่อนนะจะเอาข้าวคุณยุ้ง เราก็บอกกับลูกน้องว่าโอเค ไปได้เลย คือปากบอกไปแต่ใจ ยังมีขุ่นอยู่ คือ ขุ่นบอกว่า อยากได้ทำของเรา ทำของเราอย่างเดียวพอเราจ้างแล้ว แต่ทำไมต้องไปดูแลของเขาด้วย คือมันอยากได้สุขอะอยากให้เขาทำของเราเต็มที่ มันก็มีขุ่นอย่างนั้นแหละคือแล้วก็เราก็ กวาดข้าวไปด้วยกิเลสมันก็บอกว่า ดูที่ ทำงานจ้างเขาแต่เราก็มาทำเองเหนื่อยเองอีก อุ้ย มันเหนื่อยไหม มันก็บ่นไปด้วยทำไปด้วยบ่นไปด้วย แต่ตอนขณะบ่นนั่นคือรู้จักกิเลสเห็นว่ามันบ่นแต่มัน คือไม่สามารถควบคุมตัวเองได้มันก็ยังขุ่น สอนมันบอกว่าเฮ้ยแค่นั้นเองเขาไปตากแค่แป๊บเดียวน่ะ เองให้เขาไม่ได้เหรอ ก็แบ่งปันเขามาเรื่อยๆเพราะว่าเขาก็ต้อง เอาของเขาด้วยเอาของเราด้วยเขาก็ทำให้เราเต็มที่บางครั้ง บางเวลาเขาก็ไม่ได้เอาคิดเงินหรอกเขาก็ช่วยเราเต็มที่ มันก็ยอมสักพักหนึ่งพอสักพักหนึ่งเอาอีกแล้วเห็นข้าวที่เขาทำแบบ ยังไงคือเขาไม่ได้คลาดให้เรียบเสมอน่ะมันเป็นที่หนาๆนิดนึงอ่ะ เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ตรงเนี้ยเหมือนไม่ได้ตากเลยนะมันแล้วมันจะแห้งได้ไงเดี๋ยวข้าวมันก็เน่าไม่ดีขึ้น มันก็ขึ้นอีก พอขึ้นสักพัก มันก็มีบ้างนั่นแหละเดี๋ยวมันก็ตากแดดไม่มีฝนไม่มีอะไรไม่เป็นไรหรอกก็บอกพยายามบอกกิเลสอีกครับก็โต้เถียงกันไปโต้เถียงกันมาก็สุดท้ายก็คือมันค่อยๆลดลงครับครู แต่รู้อยู่ครับมันควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยอยู่ครับ ก็มีส่งการบ้านประมาณนี้ครับสาธุครับ
อ้าวดีนะคะดีตรงที่อ่านรายละเอียดเห็นไหมคุณน่ะก็ไม่พอใจก็อ่านรู้ว่ามีกิเลสเข้าแล้วนะ นี่คืออาการในจิตนะคะนี่คือรูปภพ ส่วนกามภพนี้ไม่พูดออกไปถูกไหม
ใช่ครับไม่ได้พูดครับ
มันเป็นอาการในจิตนี่คือความก้าวหน้านะคะ ถ้ามันหยาบใหญ่มันจะต้องพูดออกไปแล้วแต่มันสามารถควบคุมได้ นะคะมันเป็นอาการในจิต แต่ว่า คำพูดการกระทำข้างนอกออกมาดีแล้วแต่อาการในจิตกิเลสมันเล่นงานอยู่ไงดังนั้นเนี่ยไม่ใช่เสียหายนะเนี่ย เป็นเรื่องที่ดีที่อ่านรู้ว่ามันไม่พอใจนะมันไม่ชอบนะ จ้างมาแล้วนะ ต้องทำของเราอย่างเดียวดิตั้งใจทำของเราหน่อยดิจ้างวันละเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้
วันละ 300
ให้เขาช่วยตากข้าวใช่ไหม
ใช่ครับวันละ300อ่ะ
วันละ300จ้างกี่คนเนี่ยพริกข้าวเนี่ยเพราะข้าวเยอะสักขนาดนี้
ไม่เราทยอยเอาขึ้นมาเรื่อยประมาณอันนี้เอาขึ้นมาประมาณ5 ตันขึ้นมา5 ตันก่อน
อ๋อทยอยมาทยอยเกี่ยวมาตากใช่ไหมไม่ได้เอามาทั้งหมด
ใช่ใช่ทยอยมาเรื่อยๆใช่
อ๋อจ้างคนเดียวเหรอหรือว่ากี่คน
มันพอวันแรกอ่ะมันจ้างมาสามแต่วันที่สองเขาไม่ได้แจ้งไงว่าสองหรือสามตัวเนี้ย
อืม อืม
กิเลสมันก็บอกว่าเฮ้ยมันสามหรือมันสอง เออจะสามจะสองก็ช่างมัน
อืม
<laughs> ขอให้เราเสร็จก็พอแล้ว
<laughs> ก็เอางี้ดีมันไม่พอใจนะ
<laughs>
มันไม่พอใจเพราะว่ามันเป็นนายจ้างมันจ้างมาแล้ว พอจ้างมาแล้วเวลาที่ทำงานควรจะเป็นของเรานี่คือมาตรฐานสากลถูกไหม
ครับ
มาตรฐานสากลนะคะเราจ้างมาแล้วต้องอยู่กับเราจนครบเวลา ไม่ใช่วอกแวกไปที่อื่นนี่คือมาตรฐาน ทั่วไปที่ใครๆก็รู้ถูกไหม
ครับ
อันนี้คือทฤษฎี นะทฤษฎีที่ใครๆก็รู้แต่เวลาลงมือปฏิบัติน่ะ มันคนละเรื่องกัน นะคะ
ใช่ครับ
ปฏิบัติก็อีกแบบหนึ่งทฤษฎีมาตรฐานก็กำหนดไว้อีกแบบหนึ่งนะคะนี่คือสิ่งที่เราฟังคือเราเรียนรู้จากมาตรฐานสากลมาไง พอเราเรียนรู้เราฟังมาปุ๊บมันเลยยึดมั่นถือมั่น ไว้ในจิตวิญญาณของเราว่ามันต้องเป็นแบบนี้ แต่พอมันไม่เป็นแบบที่เราฟังคือเราได้ยินมาเราได้ฟังมาว่าพอเราจ้างมามันจะต้องเป็นเวลาของนายจ้าง กิเลสมันยึดมั่นถือมั่นตรงนี้โดยที่เราไม่รู้ตัว พอจะรู้ตัวอีกทีหนึ่งก็มันไม่เป็นดั่งที่เรายึดไว้นี่แหละกิเลสเลยดิ้นถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ย มันไม่เคยเจอเหรอแบบนี้เพิ่งเจอเหรอ
มันเพิ่งมาปีนี้ครับ
อ๋อเพิ่งเจอนะ
ใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ย จะได้เรียนรู้ไง ว่าเรียนรู้ความไม่เที่ยงมาตรฐานสากลที่ใครๆกำหนดเขารู้ standard ต้องเป็นแบบนี้ แต่ผิดมาตรฐานก็มีแปลกจากมาตรฐานหรือว่า พลิกล็อกจากมาตรฐานก็มีมันเกิดขึ้นได้หนึ่งจะได้เรียนรู้ความไม่เที่ยง ว่าอ๋อความเป็นจริงมันไม่เที่ยงหรอกนะ จะได้เรียนรู้ไงจะได้เรียนรู้การอกหักอกพังนั่น นะคะ ทีนี้ ก็เอางี้ดิ ถ้าไม่พอใจเขาก็ทำเองคนเดียวซะเลยดิกับพี่เพชรน่ะไม่ต้องจ้าง
ใช่ ก็มันบอก
เอาเลย
ที่เรียกมันบอกที่เรียกมันบอกว่าเออถ้ามันพอใจก็ทำคนเดียวที่ถ้าเขาไปหมดละเองจะทำยังไงเออเออยอมยอมยอม
เอาไหม
<laughs> ไม่เอา
เอาไหม
ไม่เอา
พริกอยู่คนเดียวเลย5 ตันน่ะเอาดิจะได้หลับได้นอนไหม
ใช่ นั่นแหละ ยอมแล้วไม่เอาแล้ว
เอาก็เขาทำเห็นไหมพอเขามาทำเขามาช่วยก็ไม่ถูกใจเห็นไหม
ใช่ ใช่
แหมกวาดข้าวตรงนี้หนาเห็นไหมเห็นไหมไม่ได้ดั่งใจเห็นไหมอยากได้ดั่งใจก็ทำเองคนเดียวซะสิทั้งหมดเลยเอาดิ
ใช่
ให้ทำคนเดียวทั้งหมดก็ไม่เอา
ไม่เอา ไม่เอา
แต่พอเขามาทำช่วยก็ตำหนิ
ใช่
เออกิเลสเองนี่เรื่องมากจริงนะ เออให้ทำคนเดียวเองก็ไม่เอา พอเขามาช่วยเองก็ตำหนิเห็นไหมตกลงจะเอายังไงเอาถามมันดูดิจะเอายังไง
ก็ เอาอย่างที่เขาเป็นนั่นแหละ <laughs> เราก็ปรับใจ
<laughs> เขามาช่วยก็ดีนักหนาแล้วเพราะเขาเองเขาก็ตากข้าวเขาใช่ไหม
ใช่
เออเองจะใจดำอะไรนักหนาเขาตากข้าว และถ้าเขาไม่เขาไปพลิกข้าวเขาจะให้แมวที่ไหนมาพลิก
ใช่
ฮะ เขาแวะไปพลิกแป๊บเดียว เออถ้าข้าวเขาเยอะหลายตันหลายไร่เขาคงไม่มารับจ้างหรอกแสดงว่าข้าวเขาก็คงไม่มากถูกไหม
อืม ใช่ไม่มากครับ
ถ้าข้าวเขามากเป็นสิบสิบตันเขาไม่มารับจ้างอาสนีหรอกเขาไม่ว่าง
ใช่
แต่เพราะข้าวเขาไม่เยอะอันนี้ประมาณเอานะข้าวเขาจะต้องไม่เยอะเขาถึงมารับจ้างได้เขาถึงมีเวลาถูกไหม
ครับ
ข้าวเขาเองก็เก็บเกี่ยวก็ตากแดดเหมือนกันดังนั้นเองจะเห็นแก่ตัวอะไรนักหนา เออดีมันดีขนาดไหนเออหนึ่งเขามารับจ้างเราเขาได้เงินไปเลี้ยงครอบครัวเขา สอง เขาได้ดูแลข้าวเขาที่เก็บเกี่ยวมาด้วยเพื่อเลี้ยงครอบครัวเขาอีกเหมือนกัน ดังนั้นนี่เราได้แบ่งปันเห็นไหม เออเขาแวะไป10 นาที20 นาที มันก็ไม่ได้หนักหนาอะไรเราแบ่งปันช่วยเหลือกันเขาช่วยเราพลิกข้าวเราก็แบ่งปันคืนเวลาให้เขาไปพลิกข้าวเขา โอ้โหกำไรจะตาย ฮะ กำไรตรงไหนเขาได้มาพลิกข้าวช่วยเรา มาตากข้าวช่วยเรา แล้วสองนอกจากมาตากข้าวช่วยเราเราได้แบ่งปันเวลาคืนเขาให้เขาไปตากข้าวเขาอีก โอ้โหนี่ได้สองเด้งไหมเนี่ย
ครับ
ฮะ
ได้
เด้งที่หนึ่งเขาได้ช่วยเราไงเราไม่ต้องเหนื่อยคนเดียว
ครับ ใช่ครับ
เด้งที่สองเราคืนเวลาให้เขาเราแบ่งปันเวลาให้เขาไปพลิกไปตากข้าวเขา เราได้สองเด้งเลยเหนื่อยน้อยกว่าและได้แบ่งปันเวลาคืนด้วยส่วนเรื่องเงินหรือความเป็นนายจ้างเหรออันนั้นเรื่องเล็กน้อยเองถูกไหม
ครับ
เรื่องเล็กน้อยแต่เองจะเอามาทำเป็นเรื่องใหญ่ใช่เรื่องไหมเนี่ย
ไม่ใช่เลยครับ
ถ้าตัดเรื่องเงินออกไปนี่ใครช่วยใครถ้าตัดเรื่องเงินทิ้งไปใครช่วยใคร
เรื่องเงินไปโอ้งง <laughs> เดี๋ยวงง
ฮะ งงงงเอามาเอาเรื่องของพี่น้องช่วยคิดนะถ้าตัดเรื่อง300 บาทออกไปเนี่ยไม่เกี่ยวกับเงินเลยใครช่วยใครอยู่ตอนนี้
เขาช่วยเราค่ะคุณช่วย
เขามาช่วยเรา
เอาไว้ช่วยเรา
ช่วยค่ะ
ใช่ครับ
เขามาช่วยเราตากข้าว
ขาดทุนคือกำไร จำด้วย
ครับ
ใช่
ทั้งเราทำบุญนิยม
<laughs>
เพราะเราไง
เขามา เขามาช่วยเราแบบพี่เออแม่บ้านที่เขามาช่วยดูแลแม่ขวัญแบบนี้ที่ครูรู้สอนพี่ปุ้ยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่สไตล์เดียวกัน
อืม
ค่ะ
อืม
เขามาช่วยเรา นะคะ
ครับ
ทีนี้ประเด็นคือเรายึดไงเรายึดว่าเงินนี่ยิ่งใหญ่ไง อำนาจเงินจากเราที่เราให้เขาเนี่ยเราซื้อเวลาซื้อชีวิตเขา เรายึดว่าเงินน่ะยิ่งใหญ่เราเป็นนายจ้างเรายึดตรงนี้ไง ดังนั้นเลยเอาตรงนี้ทิ้งไปดูดิ
ใช่ครับใช่
อย่าให้เงิน ไอ้เงิน300เนี่ยหรือเงิน500เนี่ยอย่าให้เงินมาเป็นนายเราอย่าให้เงินมีอำนาจเหนือเราจนเราขาดน้ำใจ
ครับ
เงินไม่ใช่อำนาจนะคะ อำนาจที่แท้จริงคืออำนาจของการแบ่งปัน ความเมตตากรุณาต่างหากนี่คืออำนาจแบบพุทธะ ส่วนเงินเหรอ เราหยิบมาใช้เราใช้เป็นนะเงินอ่ะเราหยิบมาใช้นะคะเราย่อมต้องอยู่กับโลกใบนี้แต่เมื่อเราหยิบเงินมาใช้แล้วเราจะต้องไม่เสียคนนะ ไม่ใช่เราหยิบเงินมาใช้ปุ๊บเสียคนทันทีนี่เห็นไหม
ครับ
แล้วเรื่องอะไรเราจะหยิบเงินมาใช้ปุ๊บให้เราเสียคนเราต้องหยิบเงินมาใช้ปุ๊บแล้วเราเจริญเติบโตด้านโลกุตระเพิ่มขึ้น เนี่ยเห็นไหม หยิบเงินมาใช้โอเคเราจ้างท่าน เราเกื้อกูลเราดูแลลูกน้องเราหานั่นหานี่ดูแลเขา นะคะแล้วเราก็เขามีธุระจำเป็นเราก็แบ่งเวลาไปเถอะเดี๋ยวค่อยกลับมา เรามีความเมตตากรุณาแบ่งปันน้ำใจตรงนี้ต่างหากโดยใช้เงินเป็นตัวเชื่อมตรงนี้ต่างหากมีคุณค่าที่สุดในโลกไม่ทำหรือ
ครับครับได้ปัญญาแล้ว
เงินเป็นเพียงอุปกรณ์เชื่อมคนคนหนึ่งให้ได้มา ใช้ชีวิตใกล้ชิดกับเราเป็นบางวันแค่นั้นเอง เนี่ยเขาได้มาตากข้าวกับเราเป็นบางวันนี่คือเงินเป็นตัวเชื่อม ใช้เงินเป็นตัวเชื่อมอย่าใช้เงินเป็นตัวยึดมั่นถือมั่นว่าพลังอำนาจของเงินซื้อได้ อย่าทำแบบนั้นงงไหม
ไม่งงเลยครับ
พี่ปุ้ยงงไหมใช้เงินเป็นตัวเชื่อม
ไม่งงค่ะครูรู้กำลังจะบอกกับพี่ปุ้ยว่าเหมือนเมื่อคราวที่แล้วน่ะคือให้ดูแลเขาเหมือนเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในครอบครัวของเราเพราะว่าเขาเป็นคนที่เขาเข้ามาช่วยดูแลแม่ขวัญซึ่งพี่ปุ้ยก็ไม่สามารถที่จะดูแลแม่ได้ตลอดเวลาเพียงแต่ใช้เงินแบบเป็นตัวเชื่อมมาให้เขาได้เรียนรู้การแบ่งปันหรือว่าการให้หรือว่าการทำอะไรของเราที่สิ่งที่ดีๆนั่นนะคะก็จะช่วย
อืม
เหมือนให้เขากับได้เรียนรู้ในสิ่งที่เราเป็นด้วยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นในสิ่งที่ไม่ดีเขา ก็จะไม่สามารถที่ว่า จะดูแลกันด้วยจิตวิญญาณได้นะคะหมายถึงว่าเราให้เขาแค่เงินแต่ว่าเรายังไม่ได้ให้เขาที่เขาได้รับสิ่งที่ดีๆที่มันลึกๆอยู่ในใจเราแล้วก็เป็นแสดงออกไปเป็นสิ่งที่ดีๆให้เขาไปนะคะครู
และถ้าเราจ้างเขาแค่เงินแค่นั้นเราจะต่างอะไรกับคนโลกิยะทั่วไปอ่ะ ฮะ ถ้าคิดเหมือนพี่ปุ้ยในอดีตหรือพี่อาสเนคิดน่ะมันจะต่างอะไรกับคนโลกิยะทั่วไปถ้าคิดแบบนั้น
ไม่ต่างกันเลยครับ
ไม่ต่างกันค่ะ
เอาแล้วจะมาเรียนลดกิเลสทำไมก็ไปอยู่กับคนโลกิยะทั่วไปไม่ดีกว่าหรือไม่ต้องมาเหนื่อยไม่ต้องมาโดนตำหนิ ไม่ต้องมา อดความอร่อยโอ้ยอร่อยก็ต้องมาล้างไม่ไปอยู่กับคนโลกิยะทั่วไปไม่สบายกว่าหรือถ้าไม่ต่างกันอ่ะ
ผมไม่ไปครับ
ก็ไม่ไปเหมือนกันค่ะ แต่ก็รู้
เอา เรามาลดกิเลสเพื่อ เกิดความแตกต่างระหว่างเรากับคนโลกิยะ นักลดกิเลสจะต้องมีจิตวิญญาณที่พัฒนากว่าคนโลกิยะทั่วไป แต่ถ้าเราไม่ต่างกับคนโลกิยะทั่วไปแปลว่าเราไม่ได้พัฒนา เอาแล้วเราจะลดกิเลสไปเพื่ออะไรถ้าเราไม่ได้พัฒนาตัวเอง
อ่ะกำลังจะพัฒนาค่ะ
โอ้ ดังนั้นเนี่ยนักลดกิเลสนะจะไม่ได้คิดเหมือนคนโลกโลกนะ ไม่จะไม่ได้คิดแต่จะเอานะนักลดกิเลสจะไม่ได้คิดแต่จะเอา ดังนั้นนักลดกิเลสจะต้องคิดแต่จะให้ดังนั้นมันสวนกระแสกับคนโลกียะนะ แม้เขาเป็นลูกจ้างเราแม้เราให้เงินเขานี่แหละ เงินเป็นเพียงอุปกรณ์เครื่องมือที่เราหยิบมาใช้ เพื่อให้เป็นประโยชน์กับเขาและเราเท่านั้นอย่าให้มันมามีอำนาจเหนือเราจนทำให้เราใจดำและเห็นแก่ตัวแปลว่าหยิบมาใช้ถูกไหมน่ะแบบนั้นน่ะ
ไม่ถูกครับ
หยิบมาใช้ปุ๊บเป็นอสรพิษทันทีเห็นไหม
ใช่ครับ
แต่ว่านักลดกิเลสนะลดกิเลสที่แท้จริงเราหยิบเงินมาเราเปลี่ยนจากอสรพิษ เป็นอุปกรณ์เครื่องมือให้เราได้ลดกิเลสเห็นไหม เห็นไหมเราเห็นกิเลสในกระบวนการที่ใช้เงินเห็นไหมเราใช้เงินไปอรหันต์เราใช้เงินไปนิพพานเราใช้เงินเป็นว่างั้นเถอะ อย่าให้เงินใช้เราเราจงใช้เงินเป็น น่าจะชัดขึ้นอยู่นะทั้งสองท่าน
ชัดเลยครับครู
ตกลงก็ไป
ชัดเจนเช่นเดียวกันค่ะ
ต้องไปตำหนิเขาต้องตำหนิเขาหรือตำหนิตัวเองเออกูเห็นแก่ตัวขนาดนี้เลย ฮะ
ตำหนิตัวเองค่ะครู
แล้วไอ้นี่เห็นไหมผู้มีพระคุณไหมน่ะ เขาน่ะผู้มีพระคุณไหม
มีครับ
ผู้มีพระคุณทำให้เราเห็นกิเลสแล้วก็ลดกิเลสในตัวนั้นๆค่ะ
แล้วได้ช่วยเราด้วยเห็นไหมเขามาช่วยเราทั้งงานนอกและงานในเห็นไหม งาน
ค่ะเห็น
นะครับ
นอกก็ได้ช่วยแรงงานเราเห็นไหมงานในก็ทำให้เราได้เห็นกิเลส
ค่ะ
มันอาย
จ้างเขาแค่ 300 500เองฮะ
มันอายตัวเองด้วยครู เพราะมันอายตัวเองด้วยครับเฮ้ยมันคิดไปได้ไงวะมันคิด
จ้างเขาแค่300
<laughs>
500เองแม่
ใช่
ยังกระจ้างเขาเป็นล้านเนี่ย นะคะ
โอ้ค่าจ้างคุ้มค่าเนาะอาเสน่ห์เนาะ
ครับ
เขาให้มากกว่าที่เราจ้างอีกโอ้
คุณ
ใช่ใช่
เย่ จับมือไปด้วยกันค่ะอาเม
เขาใช่
ครับครับครับ
เขาให้เรามากมายเลยและที่สำคัญเขาก็ไม่ใช่ใครด้วย นะคะเขาไม่ใช่ใครเขาคือพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนเราทั้งนั้นแหละแต่มันเวียนว่ายตายเกิดไงมันเปลี่ยนร่างแล้วมันมาเจอกันในร่างนี้ เราจะใจดำกับครอบครัวของเราหรือฮะแค่มันเปลี่ยนร่างเฉยๆแค่เปลี่ยนร่างเปลี่ยนสายเลือดแค่นี้มองไม่เห็นและเชื่อมโยงเรื่องกรรมไม่ถูกแล้ว
ไม่ใจดำแล้วครับ
อันนี้มันคนโลกียะ คนโลกุตระนักลดกิเลสที่แท้จริงนะ คนที่เราเห็นทั่วไปเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก พ่อแม่พี่น้องเราที่เวียนว่ายตายเกิดทั้งนั้นแหละ ดังนั้นอย่ามองแค่รูปว่าเขาเป็นคนอื่นถ้ามองด้วยตาเปล่าเขาเป็นคนอื่นใช่นี่คือรูป แต่ด้านนามธรรมไม่ใช่ เขาคือพ่อแม่พี่น้องเราที่เกื้อกูลกันมาหลายชาติแล้วแต่มันเปลี่ยนร่างมันห่างออกไปแค่นั้นเอง ดังนั้นพอคิดไม่ดีกับเขาก็เลย ทุกข์อะดิสมน้ำหน้าเนรคุณ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ สำนึกครับ
นักคนเนี่ย คนเนรคุณก็จะทุกข์มีความทุกข์เป็นรางวัลเห็นไหม ดังนั้นเนี่ยกิเลสหลงเหลืออะไรอีกไหมยังขุ่นอีกไหม
ไม่คุณแล้วครับ
<laughs> ยังต้องตากข้าวเอ๊ะหรือว่าข้าวหมดแล้วยังต้องมีอีกไหม
ยังยังขึ้นมาเพิ่งขึ้นได้แค่ห้าอุ้มเองอะที่เหลืออยู่อะยังเหลือเยอะเลย
ดูแลเขาเสียทีเนี้ยดูแลเขาเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนพ่อเหมือนแม่เรานี่แหละนะคะเวลาเราอยู่กับใครเนี่ยนะแม้เราจะเป็นนายจ้างก็จริงแต่เราเป็นนายจ้างแบบโลกุตระไง
ครับ
นายจ้างคือการนายจ้างของเราคือนายจ้างแบบแบ่งปันไง ดังนั้นตรงนี้แหละ มันจะทำให้คนที่มาทำงานกับเราอ่ะเขาจะไม่ได้มองเห็นเราเป็นแค่นายจ้าง เขาจะสัมผัสถึงจิตวิญญาณของเราได้ เขาจะอยู่กับเรานะคะ เขาจะทำให้เราด้วยไม่เกี่ยวกับเงินแล้วแต่เขาจะทำให้เขาจะให้เขาจะช่วยเราด้วย ด้วยความเต็มอกเต็มใจไม่ได้เกี่ยวกับค่าแรง นะคะดังนั้นเนี่ย ใจซื้อใจอ่ะเอาภาษาโลกโลก นะคะ ไปทำนะติดตามตอนต่อไปนะดูดินายจ้างจะเปลี่ยนไปไหม <laughs> เอาใครจะคุยด้วยแล้วส่งกำลังใจเอาเลยค่ะนายจ้าง
ได้ ได้ใจไหมคะ ครูรุได้ใจไหมคะ
เอาได้ดิก็เราให้ใจเข้าไปก่อนนะ พอเราให้ใจเขาเต็มที่เราจะได้ใจคืนมาแม้เราจะไม่ได้คืนมาตอนนั้นหรอกแต่ คนที่มาอยู่ข้างๆเราคนที่เรากำลังทำเนี่ยเขาบันทึกข้อมูลไว้ในจิตใจเขาแล้ว ว่าเขาจะต้อง เขาบันทึกอ่ะบันทึกเรื่องราวดีๆแบบนี้ไว้อ่ะ เขาได้เข้าไปแล้ว เขาบันทึกเข้าไปแล้วคุ้มค่าไหมเนี่ยกับสิ่งที่เราให้เขาคุ้มไหม เขาบันทึกเรื่องราวดีๆที่เราทำให้เขา
ค่ะคุ้มค่าค่ะเราก็คุ้มค่าด้วยนะคะเขาก็ช่วยเราทุกอย่างค่ะ
ใช่ ดังนั้นนี่คุ้มมากนะคะนี่คือโอ้ย มันมีคุณค่าการที่เราได้ใช้ชีวิตหรืออยู่กับใครสักคนไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครก็ช่างที่มามีปฏิสัมพันธ์กับเรา แล้วเราได้ฝากเรื่องราวดีๆ ตัวอย่างดีๆในชีวิตของเรานี่แหละ เราฝากเรื่องราวดีๆไว้ในจิตวิญญาณของเขาเขาจะบันทึกเรื่องราวดีๆนี้ไว้ วันใดวันหนึ่งเมื่อเต็มรอบเขาจะทำเรื่องราวดีๆแบบที่เราทำ ส่วนเราเราก็บันทึกเรื่องราวดีๆไว้ในจิตวิญญาณของเราเพิ่มเข้าไปอีก สมมุติมันมีอยู่10หน่วยพอเราทำเรื่องราวดีๆอีกเนี่ยมันก็จะเพิ่มเป็น11หน่วย12หน่วย ตอกย้ำให้จิตวิญญาณเราบันทึกเรื่องราวดีๆแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกจน พอเราบันทึกมากเข้ามากเข้ามันเป็นจิตวิญญาณของเราที่มันเป็นอย่างเงี้ยพอชาติต่อๆไปและชาติต่อๆไปพอเราไปเกิดใช่ไหม เราบันทึกเรื่องราวอย่างนี้ไว้มากมันจะผุดขึ้นมาได้เร็วพอมันผุดได้มาได้เร็วเราก็รู้มันจะทำให้เราตื่นรู้เรื่องราวแบบนี้มันจะถูกกระตุ้นและตื่นรู้ได้เร็ว เราก็มาต่อยอดนะคะในสิ่งที่เราทำ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นคุณค่าที่ดีที่สุดในโลกนะพี่น้องเอ้ย ไม่ทำสิ่งนี้แล้วจะทำสิ่งไหนคะทุกคน
ใช่ค่ะคุณรู้ เราต้องมาทำสิ่งนี้แหละจริงๆแล้วเมื่อกี้นี่ยังบ่นๆอยู่ว่าเราขาดทุนตอนนี้เราขาดทุนหรือกำไรคะอาเสน่ห์
จากเมื่อกี้กับขาดทุนแล้วครับเริ่มจะได้กำไรแล้วครับ
<laughs> ค่ะสาธุค่ะเนี่ยแหละ
ครับ
บางที เรามองไม่เห็นเนาะเราใช้แต่ตาดำมอง
ใช่ครับ
รู้สึกว่าเขาเอาเปรียบเรานะเนี่ยเราจ่ายเงินไปแล้วเขาไม่ทำไม่คุ้มกับที่เราจ้างมาเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่ไหนได้นะคะเราได้กำไรอาริยะ นี่แหละที่พ่อครูกับ อาจารย์พาพวกเราทำ ก็คือเราจะทำในสิ่งที่คนอื่นทำได้ยากนะคะเนี่ยแหละมันก็เห็นได้ยาก แต่เราก็เห็นได้เราก็ทำได้นี่เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์นะคะค่ะอนุโมทนาค่ะอาสเนสู้ๆนะคะ
ครับขอบคุณครับ
อนุโมทนากับอาเสน่ห์ด้วยค่ะสาธุค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ
อนุโมทนาสาธุค่ะเสน่ห์ด้วยค่ะ
อนุโมทนากับอาตเนด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
อนุโมท
นากับอาเสน่ห์นะคะสาธุค่ะ
อนุโมทนากับอาเสน่ห์ค่ะสาธุค่ะ
ขอบคุณการบ้านอาเสน่ห์ค่ะอนุโมทนานะคะ
ขอบคุณการบ้านอาสนีค่ะสาธุค่ะ
กราบขอบคุณกับพี่น้องทุกท่านครับที่ให้ส่งกำลังใจครับจะขอภาคเพียรปฏิบัติต่อครับสาธุครับ